สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ วันนี้ก็ จะมาพูดถึง ชะนีนางเนิงหรือว่าใครก็ไม่รู้นะที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอาเฟซ มาพูดว่าคนนางเป็นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะทิเบตปลดล็อกให้หน่อย ก็แบบตอนแรกอ่ะ เริ่มแรกเลยคืออีคนเนี้ย อีชะนีคนเนี้ย นางมาบอกว่า นางอะเป็นเพื่อนของเขา ก็คือชื่อแอปเปิลเออเขาก็แบบตอนแรกก็ไม่รู้ นางพูดประมาณว่าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู แบบ เออ นางว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็งงว่าเอ้ากูก็นั่งอยู่ข้างๆแอปเปิลคืออะไร นี่ เห็นหรือเปล่า เห็นแหละ นี่ก็แบบเออจะปลอมเพื่อ ต่อจากนั้น ก็เป็นปาร์ตี้แล้วนางบอกว่าอ๋ออันนั้นน่ะเฟซเก่าเนี่ยเฟซปาร์ตี้นะอยู่ไหมอืมนางก็บอกว่า มึงกูเล่นอันนี้ก่อนนะ สักพักเป็นเพื่อนนี่อีกคนนึงแต่ผ่านมา ตอนนั้นน่ะนาง ทักมาตอนปีสองห้าห้าห้า คือสองปีแล้วอีดอกยังไม่ตายอีก อยู่ๆทักมาจ้าล่าสุด เมื่อวันที่เท่าไหร่วะไม่กี่วันเนี้ยทักมาชื่อขุงขิงคือเพื่อนนี่อีกคนนึงเป็นชะนี เออเดี๋ยวปาร์ตี้เดี๋ยวขุงขิงนี่ก็ด่านางไปเป็นบ้าเหรอไม่มีหน้าของตัวเองหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยล่าสุด เป็นนัตตี้แต่ไม่คุยกับนัตตี้นะคะมีชีวิตใหม่คืออะไรเออเป็นนัตตี้แบบ นัตตี้อีกชีวิตหนึ่งอ่ะเออแล้วไปคุยกับเพื่อนนี่แล้วเพื่อนที่เป็น lead ด้วยกัน เออ add มาหน่อยดีกูเองนะนัตตี้เฟซนั้นผัวออน เพื่อนก็ถามว่าคืออะไรเขาเองแล้วก็เอารูปนี้ลง เอารูปนี้ทักแชทเฟซมา อ่ะฮะต่อนะ แบบ เพื่อนนี่เลยถามว่าอ้าวนัตตี้เปลี่ยนเฟซหรอมันก็บอกว่าเปล่าเปล่าอันนั้นน่ะแฟนออนทับมันชอบอ่านแชท แล้วเพื่อนก็ถามว่าแล้วทำไมมาใช้เฟซนี้ของใครมันบอกลูกพี่ลูกน้องมันไม่เล่นแล้วเลยขอมาอีชะนีคือคนนี้ คือไม่เข้าใจอ่ะคืออะไรต้องการอะไร ถ้าอยากจะแบบเออถ้ามึงจะแบบว่า ถ้ามึงจะแบบเออก๊อปเฟซหรืออะไรอ่ะอย่าให้โป๊ะอย่าให้จับได้มันน่าเกลียด แล้วคือพอจับได้แล้วคืออะไรคือหน้าเหี้ย คือเอาจริงๆป่ะสมัยนี้แบบศัลยกรรมก็มีป่ะเออ บีบรูปก็มี มันไม่มันไม่ มันไม่ยากเลยเว้ยถ้าแบบคือหน้ามึงเหี้ยแล้วมึงแบบ จะบีบรูปอะไม่มีใครเขาจับโป๊ะมึงได้เราอย่างน้อยถ้าสมมติว่ามึงบีบรูปใช่ไหมมึงไปเจอผู้ชายหรือเจออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังจำหน้ามึงได้ว่าแบบเออมันยังมีเขาแต่นี่คือหน้ากูคืออะไรแล้วเป็นนัดผู้ชายไปคุยกับผู้ชายคืออะไร
เก้าโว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 
ไม่เกี่ยวกับกาโว และอีกอย่างหนึ่ง ขอ ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งวันนี้เห็นในยูไลท์ คลิปกระเทยท้าป้าตบคือลาแล้วแบบ ผู้ชายมาด่าในคลิปว่าแบบกระเทยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้เกิดมาก็ผิดเพศแล้วคือ คือกระเทยมันก็มีเยอะปะผู้ชายมันก็มีหลายแบบผู้หญิงก็มีหลายแบบทอมดี้ทุกเพศมีหลายแบบอย่าตัดสินคนแต่ที่โปะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ปะมีอันหนึ่งมาเมนว่าแบบ ผิดเพศนู่นนี่นั่นแต่คืออะไรอีดอกเฟซตัวเองเป็นตุ๊ดเอ้าด่าตัวเองไปอีก ยังไงก็ ฝากหน่อยนะอีเฟซคนเมื่อกี้อีนางฟิล์มอะไรนั่นน่ะ ฝากไปด่ามันให้หน่อยนะช่วยเป็นอีกหนึ่งเสียงจะขอบคุณมากเลยค่ะ อืมก็ไม่มีอะไรละบอกแค่นี้แหละกาโวไหมมึง เร็วสักหนึ่งแปดให้ Socialcam ดูสามสิบไป
ไม่มีเพลงอ่ะ
เอา
แป๊บนึงเปิดเพลงก่อนรอก่อน
รอก่อนนะเออฝากไปด่าด้วยแล้วก็ คนที่มองกระเทยแบบ กระเทยมันมีหลายแบบแก แกอย่าตัดสินใจเอ้ยอย่าเขาเรียกอะไรอย่าตัดสินคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพศนั้นดีกว่า
ภายนอกด้วย คนภายนอกด้วยอย่าตัดสินคนอื่น
ใช่คนภายนอกด้วยอย่าตัดสินคนอื่นมันไม่โอเคจริงๆนะอืมมันแบบ
ไม่กูบอกว่าอย่าตัดสินคนอื่นที่ภายนอก
เออเอาเอาใหม่ อย่าตัดสินคนอื่นที่ภายนอกเข้าใจปะเออแบบหน้าเขาอาจจะเหี้ยแต่เขาอาจจะนิสัยดีกว่าก็ได้ปะเออ
เออ
คืออะไร เต้นยังอ่ะ
เย็ด เย็ดกันก่อนแล้วค่อยเมาส์
ไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ตี้ไม่ยุ่ง
แป๊บนึงกำลังโหลดค่ะ
น่าน่ะ
แป๊บนึง
ไม่ได้หายไปไหนนะคะบอกอีกรอบหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รอหน่อยเนาะ
เน็ตช้าค่ะ
อืมใช้ของอะไรอ่ะ
มาแล้ว คุณเล่นคนเดียวเหรอ
ทิเบต
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ดึงดาว
ไป ทิเบตไม่เห็นทิเบต โอ้
อีแม่มึง ที่ถ่ายมาไม่เห็นมึงเลย เห็นแค่ตัวเดียว พอแล้วมั้ง